สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้ปุณทำผัดเผ็ดซี่โครงหมูใส่ใบกะเพราค่ะค่ะไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ นี่ค่ะดูกซี่โครงหมูเดี๋ยวปุณจะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นก่อนที่ว่าจะไปเคี่ยวกับเครื่องแกงค่ะ ค่ะน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ หอมบุบกระเทียมบุบ คือการทำอาหารก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะคะ ปุ่นใส่หอมบุบกระเทียมบุบไปก็เพื่อว่าจะดับกลิ่นสาบของหมูนะคะ ส่วนผสมของเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ พริกไทยดำ หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูขมิ้นนะคะ ถ้าเผินสะดวกที่จะตำเองก็จะได้ความอร่อยของเครื่องเทศมากกว่านะคะ จะได้ความสดใหม่ของตะไคร้หอมแดงกระเทียมขมิ้นค่ะ แต่ถ้าว่าไม่สะดวกก็ซื้อได้นะคะ ทุกวันนี้มีเครื่องแกงอร่อยๆออกมาขายได้หลายเจ้าเลยค่ะ เลือกได้ตามความสะดวกเลยค่ะ ค่ะ เครื่องเนียนละเอียดแล้วเราก็จะใส่เคยนะคะ ปุ่นใส่เคยนิดเดียวค่ะ กรณีที่เราแกงน้ำคลุกคลิกหรือว่าผัดเผ็ดเนี่ย เราอย่าใส่เคยให้มากนะคะเพราะจะมิ่นเคยแล้วก็จะทำให้ น้ำแกงเราเข้มค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแกงน้ำกะทิหรือว่าแกงเผ็ดที่ว่า น้ำมากๆ เราก็เพิ่มกะปิ เข้าไปอีกค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ทำให้เข้ากันเราก็ไปแกงได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอาเครื่องแกงลงผัดค่ะ หอมแล้วก็ใส่ดูกหมูลงไปค่ะ ผัดให้เครื่องแกงคลุกกับเนื้อหมูนะคะ ถ้าเผื่อนมีกระทะใบใหญ่ก็จะสะดวกกว่านะคะ พอเครื่องแกงคลุกถั่วเนื้อหมูแล้วเราก็เอาน้ำซุปที่เราต้มหมูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะเคี่ยวต่อไปให้น้ำงวดนะคะ ให้น้ำเครื่องแกงซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ ถ้าอยากจะเคี่ยวต่อไปอีกก็เติมน้ำได้ค่ะ จะเติมน้ำอีกนะคะ เคี่ยวต่อไปค่ะ ค่ะ ปุณจะใส่ใบเพลาไปนะคะ กับใบกรูดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุณจะปรุงรสนะคะ เมื่อกี้ลองชิมน้ำแกงดูแล้วค่ะ ว่าออกมีรสเค็มอยู่นิดๆแล้วนะคะ เพราะนั้นปุณจะไม่เติมน้ำปลาหรือว่าเกลือค่ะ จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตอนเพื่อนทำก็เหมือนกันนะคะ ชิมน้ำแกงก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ เพื่อนจะใส่ผงปรุงรสหรือว่าชูรสก็ใส่ได้ตอนนี้เลยนะคะ คุณเคี่ยวน้ำแกงอีกนิดนึงนะคะ ให้น้ำแกงงวดค่ะ แล้วก็จะใส่กะเพรากับใบมะกรูด แล้วก็จะเป็นอันเสร็จเลยค่ะ ค่ะคุณชิมน้ำแกงแล้วกลมกล่อมดีแล้วนะคะคุณจะฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ ใส่ใบกรูดก่อนใบกะเพรานะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกเมนูนึงนะคะที่อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อหมูเหนียวนุ่ม แล้วก็เครื่องแกงเนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปก็จะเพิ่มความหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนลองทำกินกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยไม่ผิดหวังเลยค่ะ ค่ะวันนี้ปุลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ